ครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ว่ากันด้วย งวดใหม่ ว่ากันด้วยงวดใหม่เลยนะฮะ งวดใหม่นี้มันสัญจร มันเป็นหวยสัญจรฮะสัญจรที่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นสัญจรฮะ สำหรับ งวดใหม่นี้นะครับ ผมจะ ปล่อยแค่ชุดเดียวเลยชุดเดียวเลย ผมจะเลือกเอาชุดที่เลขมันเข้าจาก งวดที่แล้ว มันไปเข้าตัวกลับนะฮะ อีกสูตรหนึ่ง ไอ้ผมวางไว้ที่76จริงแล้วผม เน้นบนนั่นแหละ76แต่มันลงไปล่าง สัญจรงวดนี้ผมจะใช้สูตรนั้นฮะสูตรที่เข้า76ถ้าใครไม่เห็นก็เลื่อนดูโปรไฟล์นะครับแล้วก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับไอ้งวดที่แล้วอ่ะ ผมปิดสถานะไว้ ให้เห็นแค่เพื่อน ผมปิดสถานะไว้ให้เห็นแค่เพื่อน หลายท่านคงอาจจะไม่เห็น คือที่ผมต้องปิดไว้นะฮะ มันช่วงหลังมาเนี่ยมันมีคนจะเข้าเฟซผมฮะ มันมีคน จะเข้าเฟซผม พยายามเข้ามาใช้เฟซผมผมก็เลยไม่เคลื่อนไหวอะไรแล้วผมก็ปิดสถานะไว้ สำหรับ งวดใหม่นี้นะครับ ผมจะ ปล่อยแค่ชุดเดียวเลยชุดเดียวเลย ผมจะเลือกเอาชุดที่เลขมันเข้าจาก งวดที่แล้ว มันไปเข้าตัวกลับนะฮะ อีกสูตรหนึ่ง ไอ้ผมวางไว้ที่76จริงแล้วผม เน้นบนนั่นแหละ76แต่มันลงไปล่าง สัญจรงวดนี้ผมจะใช้สูตรนั้นฮะสูตรที่เข้า76คราวนี้ผมเปิด ไว้แล้วนะฮะเปิดไว้ให้เป็นสาธารณะเหมือนเดิม เลื่อนดูนะครับ ชุดนี้ชุดเดียวกันกับ ที่เข้าไอ้76เป็นชุดเดียวกัน ชุดเดียวเลยไม่มีชุดอื่นอีกแล้วมันสัญจรผม ไม่อยากทำ เยอะแยะมากมาย มันยากมันเล่นยาก ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะฮะเป็นเพียงแนวทาง ให้ท่านดูเฉยๆถ้าท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะ โอเคนะครับบ๊ายบาย